ที่เคยร่วมกันใจใจ เป็นแฟนเขาเด้อผู้สาวอาย
นี่ก็เป็นปุ๋ยท็อปวันครับท่านผู้ชมครับ ที่ ใส่นาข้าวหรือใส่พืชพันธุ์อาหารอื่นแล้วเนี่ยได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ละครับ ตัวผมเองก็เคย ใช้นะครับ วันนี้ทางวัชรกรรมประมง หลังตลาดสดเทศบาลเมืองนครพนมครับได้จัด ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่เป็นผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นผู้มีอุปการะคุณมาตลอดสำหรับปุ๋ยท็อปวัน วันนี้เฮียสิทธิศักดิ์วัชรเสรีชัยครับ เนี่ยเท่าแก่วันนี้รับแขกนะครับ เพราะว่าจะเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมือง ผู้มีอุปการะคุณสำหรับปุ๋ยท็อปวันครับ
รุ่นหนึ่งหูยาวเลยล่ะ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพร้อมพันธ์กุลภาครับลุยมาที่หลังตลาดสดครับมาที่วัชรกับประมงครับเพราะว่าวันนี้ครับปุ๋ยท็อปวันเนี่ยผมใส่เสื้อเขาเนี่ยนะเขามาขอบคุณลูกค้านะขอบคุณทำไมครับ ปีที่แล้วนะอิตาพร้อมทำนาเองนะ ก่อนที่จะเกี่ยวข้าวนะครับ ข้าวมันเขียวดีลุงพร้อมก็เลยมาถามเจเนี่ยฮะ เจอมรด้านนี่ครับว่าปุ๋ยอะไรมันจะดี ที่จะเอาไปใส่นาข้าวแล้วมันมีน้ำหนักครับ เจ๊บอกว่าปุ๋ยท็อปวันแค่สองกระสอบเท่านั้นละนาคุณสี่ไร่สบายเลยครับพอขายเป็นไงฮะน้ำหนักเพิ่มฮะ จริงๆนะเจ๊ครับอยากจะให้แนะนำเรื่องของของปุ๋ยท็อปวันนี่เป็นยังไงครับ
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ อ่าอ่าก็คือปุ๋ยทุกวันนะคะ ถ้านาดำเนี่ยกระสอบหนึ่งหวานได้สี่ไร่ ข้าวแตกกอยี่สิบเจ็ดสิบสองหกนะคะ
ฮะ ครับ
ถ้ารับรวงข้าวยี่สิบสองห้าสิบแปดก็กระสอบหนึ่งสี่ไร่เหมือนกันเอ้ยกระสอบหนึ่งสี่ไร่เหมือนกันค่ะ
ครับผม
รับรวงนะคะ รับรวงข้าวกระสอบในรวงหนึ่งจะได้สามร้อยหกเมล็ด
ครับ
แต่ถ้าใส่ยี่ห้ออื่นเนี่ยมันก็ได้แค่ร้อยกว่าเมล็ด มันจะแตกต่างกัน มากๆเลยค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วพูดถึงราคาความคุ้มค่านะครับ
ความคุ้มค่าบอกเลยว่าถ้าวันมาอันดับหนึ่งเลยค่ะ number one เลย
ใช่ไหมครับ
สุดยอดค่ะ
ราคา
ราคาก็ไม่แพงนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่น กระสอบหนึ่งเขาใส่ได้สองไร่นี่แปดร้อยกว่าบาท
ครับ
แต่ของท็อปวันเก้าร้อยกว่าบาทได้สี่ไร่ มันแตกต่างกันเยอะค่ะ
ครับ ครับผม
ถ้าเปรียบเทียบแล้วแตกต่างกันมากๆในราคาก็เหมือนกันค่ะ
ครับผม
ค่ะ
วันนี้จะได้รู้ถึงกลิ่นของท็อปวันนะเพราะว่าวันนี้เท่าแก่มาเองเขาแนะนำตัวเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อธนพลนะครับ นามสกุลอภัยวงศ์นะครับ ก็เป็นผู้จัดการเขตนะครับของบริษัท ไอ ซี พี International จำกัดนะครับวันนี้ก็มีความยินดีนะครับ
ครับ
ได้มาร่วมงานเลี้ยงอขอบคุณลูกค้าของร้านวชิระการประมงนะครับ ก็ถือว่าได้รับการตอบรับอย่างดีจากทางพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรที่เข้ามาร่วมนะครับ แล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์นะครับ พร้อมทั้งวันนี้เรามีรายการลดแลกแจกแถมมากมายเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ร่วม รายการลุ้นมอเตอร์ไซค์นะครับให้เกษตรกรอีกครั้งวันนี้นะครับเราก็มี product ใหม่ๆสินค้าใหม่ๆนะครับอย่างปุ๋ยไฮเอ็นนะครับในยางพารานะครับแล้วก็ในปาล์มน้ำปาล์มน้ำมันแล้วก็มันสำปะหลังที่เห็นอยู่กระสอบฟลอยกระสอบสีเลื่อมๆนะครับตัวนี้จะเป็นสูตรระเบิดหัวมันสำปะหลัง
ครับผม เออครับผม เอานี่สลับมันสำหลัง
มันสำปะหลังครับก็ระเบิดหัวมันก็คือว่าผลผลิตต่อไร่เนี่ยสูง แปดถึงสิบ ตันขึ้นไป
โอ้ครับผมครับ
ต่อหนึ่งไร่ถ้าเป็นปุ๋ยปกตินะครับก็จะได้แค่ประมาณ สี่ถึงห้า ตัน
ครับผมอันนี้สลับมัน
ต่อไร่ อันนี้เป็นหัวปุ๋ยล้วนๆเลย
แล้วฮะ
นะครับเป็นแม่ปุ๋ยเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
สูง
อ่าแล้วสลับนาข้าวมีไหม
นาข้าวนะครับก็ยังแนะนำเป็นตัวท็อปวัน
ครับผม
นะครับสูตรแตกกอนะครับหว่าน เมื่อข้าวอายุได้ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน
ครับ
นะครับสูตร ยี่สิบเจ็ด สิบสอง หก นะครับหนึ่งกระสอบหว่านได้สี่ไร่
กระสอบเดียวสี่ไร่
สี่ไร่เพราะเราเป็นแม่ปุ๋ยล้วนและมีธาตุอาหารรองแมกนีเซียม
ครับผม
นะครับแมกนีเซียมจะช่วยเสริมสร้างความเขียวทำให้พืชสร้างปรุงแต่งสังเคราะห์อาหารได้เต็มที่
ครับผม
นะครับส่วน ข้าวกำลังตั้งท้องนะครับข้าวอายุ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ วันผมแนะนำเป็น ยี่สิบสอง ห้าสิบแปด
ครับ
ยี่สิบสอง ห้าสิบแปด นะครับสูตรนี้ก็เป็นสูตรรับรวง ตัวหน้าสูงนะครับเพื่อยืดรวงตัวท้ายสูงเพื่อเร่งน้ำหนัก
ครับ
สร้างเมล็ดสร้างผลผลิตนะครับทำให้ข้าวของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรนะครับมีน้ำหนักดีผลผลิตสูงเมล็ดลีบไม่มี
ครับผมครับและต้องยอมรับว่าเท่าที่ผมโฆษณาให้กับวัชระกำรงครับปุ๋ยที่ขายดีที่สุดคือปุ๋ยทวันจริงไม่จริงคะ
นะครับ
จริงค่ะ
อ่าแล้วจะมายังไงกันนี่มาร้านมายังไงกันเนี่ย
มายังไงล่ะคะ เข้ามาหลังตลาดสดนะคะ
อ่า
ส่วนมากลูกค้าจะรู้เองหมดเลย
ใช่ไหมฮะเพราะร้านเก่าร้านแก่เอ๊ะลาวมาซื้อบ้างได้ไหมเนี่ย
ลูกค้าจะรู้เองใช่ เยอะค่ะ ลาวก็เยอะเมื่อวานนี้ก็มาลาวมาข้ามมาแล้วค่ะ
ครับ ครับผม ครับ
สั่งออเดอร์แล้วค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับยืนยันถ้าไม่ดีจริงลุงพร้อมไม่มาถึงถิ่นครับรับประกันได้ครับปุ๋ยท็อปวันครับอย่างนี้ครับ ครับ คือทางเจ๊ก็พูดว่าดีอย่างนั้นอย่างนี้ทางบริษัทก็ว่าดีอย่างนั้นนี้มันต้องถามคนใช้เนี่ย
มาจากอำเภอปะปากครับ
ปะปะปาก
ครับผม
บ้านยังล่ะ
บ้านบางย่างครับ
ว่างย่างบ่
ครับผม
รวยครับนี่สร้อยคอเบิ่มเลยเนี่ย
ของปลอมครับ
ทองคำ <laughs> ใช้ปุ๋ยท็อปวันบ่
ครับจะปุตวันครับ
เอาไปอย่างไรผลผลิต
ก็ก็ได้ผลดีครับ
ได้ผลดีเนาะ
ครับงามถึง
อ่าแล้วก็ปริมาณนี่ก็ รู้สึกว่าเหมาะสมกับราคา
ครับผม
ใส่แล้วดีเนาะปุ๋ยทวันเนาะ
ครับผม
ซื้อยังก็
ซื้อโกเมศครับ
บ้าน
บ้านบางย่างครับ
ว่างย่างตำบล
ตำบลปาปาก
อำเภอปะปากนะครับวันนี้มาครอบครัวอ่าอบอุ่นเลยอันนั้นมาจากบ้านพึ่งครับนี่ก็คือให้เห็นว่าบรรดาพี่น้องในจังหวัดนครพนมครับนิยมใช้ปุ๋ยท็อปวันครับ